สวัสดีครับทุกคน อันนี้มาอยู่ใน map Toilet ใช่ไหม ก็ไม่รู้นะ อาจจะ เดาว่ามันเป็น map Toilet ดีกว่า เนี่ย แล้วเคยเล่นไหมแบบนี้ อ้าวอ้าวอ้าว เห็นพี่ นิวเล่นมา ก็อยากเล่นตาม ก็เลย search หาจนดูจนเห็นอ่ะ โอ้ยสัตว์ มันเก่ง อะไร มันเก่ง มันเก่งเด้อพี่น้อง มันเก่ง มันเก่งกูจะเซ็ตมันนี่ดูดิ มานี่ กูจะใช้วิธีขี้โกงเด้อ มานี่ เปิด ทุกคนขยับได้ มานี่ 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 ไม่ไอ้นี่โอ้โห ไม่รู้นะว่าเพื่อนเขาใช้วิธีการปิดเนี่ยนะ เชี่ยอย่ามาตบกูนะ มีมือตบอย่ามาอ้างคนอื่นนะ เหี่ยว กูเล่นเก่งนะ โอ๊ยอีสัตว์ ปีน ก่อนจะได้ ตอนที่เราเล่นอ่ะเราไม่เคย มาถึงนี่เลยนะ นี่อันนี้มันสั่น ขอร้องปีนขอบคุณ โอ้โห เป็นไงวะ โอ้โห แม่งเป็น เพื่อนเล่นไม่เป็นหรอกูเล่นเป็นนะ เอาเพื่อนไปไหนอ่ะไม่รอกูเลย นี่เป็นพื้นที่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ อันนี้เป็นพื้นใส่ว่ะ แม่งโคตรยากว่ะ เอื้อ เว้ยสัตว์ เปลี่ยนแมปดีกว่า เปลี่ยนแมป อะไรวะเสียงอะไรข้างบ้าน ได้ยินไหม ได้ยินไหมเมื่อกี้เสียงเมื่อกี้เสียงไกล ได้ยินปะ แป๊บ แป๊บครับ เอาอม เนี่ย ผมก็จะใส่ไมค์ผิดนะครับ ผมใส่ไมค์ผิด ใส่ไมค์ ไปเลย ได้ยินปะได้ยินดังปะ ก็ไม่ ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินดัง อะไร2 บวก 2กูง่ายดีครับผมเก่งคณิตศาสตร์เลข กูเจ๋ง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  โอ้โอ้โอ้ โอ้โห กูจะถือยังไงเนี่ย แม่งกดถือยากว่ะ ไม่ บวกเลข ฮะ5 บวก 16กูไม่เคยเรียนนะ เฮ้ย กูเดามั่วๆนะ15 บวก 9 20ฮะ ก็ต้องก็ นี่ ถูก15 ลบ 5ก็ง่ายนะ ง่ายมากเท่ากับ10ใช่ปะ แม่ อะไรวะ เฮ้ย ยังไม่แก่ โอ้โหย ขอดาว15เลยได้ไหมครับ อะไร9 ลบ 5 4 16 ลบ 7อ๋อ16 บวก 7 7 บวก 16เอ้ย ถูก ต้องเท่ากับ22อ้าว28 23 19ถูก อะไรเนี่ย น่าเออ นี่มันน่าเออ อีกกูตอบพร้อมกันหมด ฮะตอบมันเดิมชนะ ย้ายเซิร์ฟอีก เอาแบบนี้ปะ ถ้าอยากเอาแบบนี้กดไลค์มา มา เฮ้ยเอา เฮ้ยสี หวานเจี๊ยบเลยครับได้เล่นกับเพื่อนแล้วโว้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 ก็มาดิเพื่อนเอาเพื่อนก็เดินดิก็เดินดิ เฮ้ยไปไหนวะ สวัสดีครับ ไม่ลง อะไร อะไร มันทำไมเป็นแบบนี้ เอา บาน ต้องขายของ ไม่ใช่มึงขายของ มึงไม่ให้กูไปเอาไอ้เพอนี่ มึงให้กูซื้อไอ้เพอ โอ้ยกูเสียดายดิงั้นกู จึงจึงจึง เฮ้ยเพื่อนมานี่มา มาดิ อ้าวถ่านติ๊บ อันนี้ เอาถ่านมานี่ อันนี้ก็ไปเลยไอ้ถ่าน อะไรเอาอะไรมา เอาถ่าน เปล่า อะไร มา จะขึ้นแล้วเนี่ยมา มา ไปป่ะ มา มาดิเพื่อน มาตอนไหน มาดิ ขึ้นมา Let's go มาดิ ไอหมวก สี แดงจะกระโดดลงไปทำไม มานี่ เว้ย ไปปะมันแน่ ไปปะมันเลยเพื่อนไปปะมันเลย มันไม่มา มันไม่ไป เพื่อนมันไม่ไปหรอก นี่ไปลุง ไปดุมไปดุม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  เก็บ เก็บ เก็บมาเป็นทาง เพื่อนอย่าเพิ่งไป ไอ้เพื่อนอย่าเพิ่งไป มีของดีปะ จะเอามาไทยทาง จะเอามาใส่ทาง หมดแล้ว อ๋อเป็นแบบ ไม่ว่าเป็นอะไร เฮ้ย เนี่ยบ้านใครวะ ออกไปดิไอ้ซอมบี้หน้าโง่ วางดู เฮ้ยไอ้สัตว์ เก้าอี้ เอา เก้าอี้เก็บ ไปเลยเก้าอี้ อะไรวะโดนดิ ใครวะ อะไรวะ เก็บดิเพื่อน เก็บดิ โอ้ย สัตว์ ฮะใครมา ใครมา มาท่านบ่ โอ้ย โอ้โห ซอมบี้ก็เยอะปะ เพื่อน เอาเก้าอี้ออกมา นี่แค่นี้เลย โอ้ยเก้าอี้กู เก็บซอมบี้ เก็บซอมบี้เก็บซอมบี้มาเป็นฐาน เอามีคนตาย เอาไปเลยทุกท่าน เอาไปเลยมาไอ้มือไอ้คลิปอยู่ น้ำเสือกเด้อ โอ้ยพวกนี้ล่นลงไปละ เอา มา เด้อไฟนั่นเด้อ โอ้ยซอมบี้หลายเลย ไปนี่ มูมาด้วยนี่ โอ้ย เอาคุณว่ามีทิ้ง โอ้ย ดีมัด โอ้ยตาย ขึ้นไปอยู่ข้างบนดีกว่า ไม่ตาย เพื่อนฟันมันดิ เอาเพื่อนไปไหนวะ เหรอ เหรอ ใครมาตีกูเนี่ย ซอมบี้หายไปแล้ว โอ้ดูดิซอมบี้โคตรเยอะ ไปหมู่บ้านดีกว่า นั่น ไอ้สัตว์ มาตอนไหน มาตอนไหน ขึ้น นี่ใครมานะโดนเหมือนเพื่อน ดู เพื่อนเกตายแล้วนี่ ดู เฮ้ยไอสัตว์ เฮ้ย มันลอยได้ไงอ่ะ หรือว่านะ เทพแห่งพระเจ้า เก็บ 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 อะไรวะ เก็บ เก็บ โอ้โหคนซอมบี้กองมาก็เยอะ อะไรเนี่ย รูปปั้น จะเอาแต่ซอมบี้ครับไม่เอารูปปั้น เอารถไฟล่ะ อยู่นู่น นี่ไง ขวานเก็บ เก็บ วางทิ้ง เก็บดิ เออว่ะมันตียังไง ตีเออรู้แล้ว รถไฟอย่าเพิ่งไป อ้าว มาตีชัวร์ด้วยมาตีชัวร์ด้วย เออ เอา ซอมบี้เนี่ยเอาปะซอมบี้หนึ่ง หนึ่งสองเอาสัก โอ้โหเสียดายซอมบี้จังเฮ้ยเสียดาย เฮ้ยเพื่อนมานี่ กลับมานี่ กลับมานี่คอยบอกเจ้านะบอกให้กลับมานี่กลับมานี่ โอ้โหเก็บซอมบี้พอดีเลย ซอมบี้สองตัวพอดี ขาดไปสองตัวพอดีเลยซอมบี้อ่ะ หนึ่ง เอาก็ลืมไปขาดไปหนึ่งตัว หนึ่ง สอง ไม่เอาหนึ่ง ถอนทิ้งคำศัพท์ เอาเชือก ซอมบี้ตกเก็บ อะไรวะ เก็บทุกอย่าง มันไปไหนวะ อุ๊ย อ้าว โอ้ ตาย ตายซะด้วย ก็จบแค่นี้แหละ บ๊ายบาย